เมื่อ 80 ปีที่แล้ว หมู่บ้านของเราเคยถูกผีร้ายออกอาละวาด พวกเราเรียกมันว่า ต้าโย เด็กสาวในหมู่บ้านถูกมันฆ่าตายหมด มันจะมาพร้อมกับเสียงสวดแห่งความตาย ถ้าคนสวดจะเป็นการปลุกผี แต่ถ้าผีสวด จะสะกดให้คนหลับไหล พวกสูเป็นใคร จะเข้าไปที่นั่นทำไม
พวกเรามาตามหาคน
บอกสะดดเรียงเป็นป่ามรณะ เต็มไปด้วยอาถรรพ์ลี้ลับ พวกผีป่าเขาฆ่าพวกสูตายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปเหยียบที่นั่น
น้องสาวผมอยู่ในอันตราย ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้ พี่สมองทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ย
คาถาอาคมและเครื่องรางจากที่อื่น ใช้ไม่ได้ผลกับที่นี่
พวกข้าบอกสูแล้วใช่ไหมสูกำลังท้าทายอำนาจผีป่า
นั่นคือกระพวนเงิน มันจะส่งเสียงเตือนเมื่อมีภัยมาถึงตัว
กระโปรงนี่ศักดิ์สิทธิ์แน่
เยี่ยมก่อน
เอ็งมันเป็นใครนะทำไมมึงถึงบูชามันนะ
ใครจะเป็นหรือตายข้าไม่สนข้าจะต้องอยู่ปกป้องดินแดนบรรพบุรุษของข้า
มีแต่คนจิตแข็งอย่างเองเท่านั้นนะที่จะปราบพวกมันให้สิ้นซากได้พลาดไม่ได้นะ
กูกลับมาแล้วนะ ไอ้เฮียยักษ์
ลูกเจ้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เนื้อหวานแบบนี้ ยี่ขอนะเจ้